สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะพามาดู การสัก อม ดอกบัวสมปรารถนานะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนรอติดตามชมนะครับ และนี่ครับ ก่อนเราจะไปชมการสักเรามาชมอันนี้ก่อนครับเศียรพ่อแก่ครับ เป็นเศียรของอาจารย์เองนะครับ ที่อาจารย์ได้เก็บรักษาไว้ตั้งแต่สมัย อาจารย์ของอาจารย์แล้วมั้งครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อันนี้ครับเศียรที่อาจารย์เก็บไว้นะครับ
กล่อมเมียยกเหตุผลหว่านล้อมให้เมียซึ่งมีหน้าที่ทำบัญชี ช่วยเขาโกงเงิน พ่อของเธออีกคนหนึ่ง และขณะเดียวกันนายฮงก็ค่อยๆฮุบกิจการค้าของพ่อตา โดยยึดลูกค้าให้ไปเชื่อถือเขายิ่งกว่าเท่าแก่ซึ่งเป็นพ่อตา
สองบัว คำว่าโอม
ก่อนถึงตรุษจีนปีหนึ่งเท่าแก่ตรวจบัญชีแล้วแทบจะเป็นลมล้มสลบ
บัวในเมตตานะ
เพราะโรงงานมีหนี้สินท่วมท้นแกเพิ่งรู้ว่าลูกเขยกับลูกสาวทรยศคดโกงแก ก็เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทแทบจะฆ่ากันตาย นายฮงเนี่ยไม่เกรงกลัวหรือว่ามีสำนึกในพระคุณพ่อตาเลยเขาพูดว่าพ่อตาเนี่ยเสือกโง่ให้เขาโกงได้ทำไม
ที่แดงๆข้างบนนั้นเป็น ยันครูนะแต่ว่าใช้น้ำมันสัก แต่จะเป็นจุดแดงๆ
มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เมียเขาหรือว่าลูกสาวเท่าแก่ก็พลอยเป็นไปกับผัวเข้าข้างผัวคือในฮงอย่างเดียว ในที่สุดนายฮงกับเมียก็ออกจากบ้านไปพร้อมกับมีเงินฝากธนาคารมากมาย ส่วนพ่อตาต้องยอมรับภาระหนี้สินคนเดียวเนื่องจากไม่มีใครรู้ความเป็นจริงว่าลูกเขยมันโกง
น้องเขาก็เพิ่งจะมาสักครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับนะ
นายฮงกับเมียก็ซื้อตึกแถวเปิดร้านขายของชำใหญ่โตอีกสามคูหาเงินทองก็ไหลมาเทมาเรื่อยเรื่อย
หลังจากที่ครั้งที่แล้วน้องเขาได้ลง หน้าหน้าทองกับสาริกาลิ้นทองไป
เวลาผ่านไปสิบกว่าปี
วันนี้ก็เลยกลับมาสัก
เป็นไว้ใน
อุ้ม ดอกบัวสมปรารถนานะครับ
เมียเท่าแก่ฮงซึ่งเป็นลูกอกตัญญู
ส่วนไอ้ แดงๆข้างบนก็จะเป็น
ล่วงลับเขาไปแล้วเป็นคนแรก
ยานคร
ต่อมาลูกสี่คนของเท่าแก่ฮงซึ่งรู้เรื่องที่แม่พวกเขาฆ่าตัวตายด้วยสาเหตุมาจากอะไร
ูนะครับที่สักไปก่อนหน้านี้ เสร็จไปเมื่อกี้นี่เองครับเป็นการสักน้ำมันนะครับ
ซ้ำเท่าแก่ฮงยังเอาเมียใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านอย่างออกหน้าออกตา
น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเกินคอเสื้อ ก็เลยขอเป็นสักน้ำมันดีกว่า
ทีนี้ลูกๆก็พากันเสียใจใช้ชีวิตประชดประชันพ่อไม่เป็นอันเรียนหนังสือแล้ว
น้องกำไล สาวสวยอีกคนหนึ่งครับ
ออกเที่ยวเตร่มั่วสุมกับเพื่อนไม่รักดีไปวัน
หน้าตาสวยไม่แพ้พี่สาวเลยนะครับ
ความที่เท่าแก่ใช้จ่ายกันใหญ่
พี่สาวก็
ใช้จ่ายกันอย่างฟุ่มเฟือย
น้องแหม่มครับ อี พีที่
สำมะเลเทเมาหนักเข้าไปอีก
เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะ
ความวิบัติเพิ่มขึ้นแล้วกับชีวิตเท่าแก่
ที่ว่าเราสัมภาษณ์ไปนะครับ อันนั้นคือน้องแหม่มนะพี่สาวของน้อง
และความวิบัติที่ว่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นคือระยะหลังๆนี่เท่าแก่คงถูกจับเรื่องแร่เถื่อนหลายครั้งติดๆกันต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากเพื่อล้มคดี
กำไลนะ นี่ บัวสมปรารถนาครับ
แล้วแกก็ทำสำเร็จแต่ว่าที่ก่อเอาไว้แล้วแล้วก็ส็อนลูกทั้งสี่คนให้ได้รู้
บัวสมปรารถนานี่ก พุทธคุณนะครับ
ว่าผลแห่งการทำกรรมชั่วนะไม่ต้องคอยไปรับแกครับนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้คนได้อีกเยอะทีเดียว
ก็เน้นไปทางด้าน เมตตาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ได้คุยได้พูดกับใครก็
สำหรับคนที่จะมีชีวิตหรือว่าพฤติกรรมไปในทางแนวทางแบบนี้นะครับไม่เลิก
จะมี คนรักคนหลงคนชอบอะไรประมาณนี้นะครับ
อยากลอกหลังออกอีกแล้วสัก
เสีย เพราะฉะนั้นเวรกรรมก็จะต้องตามสนอง
ทำงานก็มีผู้ใหญ่ คอย
เหมือนกับที่เท่าแก่
เสร็จแล้วก็ไป
เกื้อหนุน
หงได้รับนี่แหละครับ
อะไรประมาณ
ตามน้อง
เวลาหมดแล้วท่าน
นี้แหละครับ
ไปลองที่บ้าน
ผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ
ผมก็ จำไม่ค่อยได้ครับ ต้องคอย ถามอาจารย์อีกที ชอบ แต่พุทธคุณก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ
สมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีหยกอยู่ที่ริมหนองน้ำลับตาคนแห่งหนึ่ง ความเป็นจริงแม้ว่าไม่ต้องหลับตา มีละเมาะพุ่มไม้บดบังมันก็ยากที่จะมองเห็นอยู่แล้วก็เพราะว่าช่วงเนี้ย เป็นเวลาโพล้เพล้พลบค่ำความมืดก็เริ่มโรยตัวครอบคลุมไปทั่ว บางอย่างไปด้วย เสียงเจ้าสิ่งที่แกโยนนะตกลงในหนองน้ำเสียงตูมน้ำกระจาย แกมองตามแล้วก็ยิ้มอย่างพอใจก่อนที่จะก้มควักน้ำในหนองล้างมือถูไปมาราวๆสักสิบโมงเช้า มีผู้ชายหน้าตี๋อายุประมาณสักสี่สิบขับรถมาจอดใกล้ๆทางเข้าหน้าบ้านแล้วก็เดินอย่างร้อนรนเข้าไปหาอาจารย์เทิม ไปนั่งอยู่ไม่ไกลอะไรหรอกยังไงก็อย่าลืมค่าครูซะละ โถว่าบอกแล้วเสร็จเรื่องจะพาอาจารย์ไปเลี้ยงในตัวเมืองอย่างถึงใจเลยขอให้ชนะเธอปัญหาก็ไม่มีสิ ยี่ห้ออาจารย์เทอมทำมาเป็นสิบรายแล้วชนะทุกราย จนจะหาที่อยู่ไม่ได้แล้วอ่า จะให้พวกแพ้รู้นี่มันจะเอาแบงค์สีแดงๆปึกหนึ่งอ่าใส่มืออย่างขยันขยอเมื่อแกทำท่าอิดเอื้อนที่จะรับเดี๋ยวเอาไว้เสร็จเรื่องก่อนก็ได้นะ คุณให้ลมใกล้ๆหน้าตายิ้มย่องผ่องใส เอ้ยโล่งออกไปทีแม่เรื่องนี้มันทำผมกลุ้มมานานสบายแล้วอาจารย์หมดเรื่องกันไปทีนี่ของผมซื้อขยับตัวควักกระเป๋ากางเกง ดึงกระเป๋าเงินออกมาก็ได้มันมันพูดไม่ค่อยออกอึกอักอ้อแอก็เริ่มใจชื้น อาจารย์นี่เก่งจริงๆอาจารย์ทำได้ยังไงเนี่ยฮะ ก็ไม่ได้เก่งเก่งอะไรหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ทำความเจ็บช้ำให้คนอื่นอยู่ไม่น้อย
ลืมกด
บางคนถึงก็หมดตัว
ต่อไปจะใส่ตัวโอม
อ่า
หมด
นะ
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเอาเลยทีเดียว
สู้
เมื่อเกิดแพ้คดีความเข้า
ตัวโอม
แม้จะเป็นฝ่ายถูกก็ตามเถอะ
เป็นภาษา
แกมีวิธีทำให้คู่ความชนะคดีได้โดยไม่จำเป็นว่าคู่ความนั้นจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกชนะแบบโกงโกง
ภาษา ภาษา มอญ
ฮินดูค่ะ
หรือว่าอาศัยความมีเงินมีพวกพ้อง คนไหนมาหาแกให้แกทำพิธีก็เป็นชนะทุกราย
เป็นตัวมอญ
แม้บางครั้งเป็นคดีที่รู้กันทั้งบางว่าฟ้องศาลเพราะหวังจะยึดที่ดินเขายึดบ้านเขา
พอขึ้นสีแดงแล้วสวยนะ
อาศัยความที่พวกคนไปตกปลาหาปลาก็จะเจอเรื่องประหลาดเสมอๆก็คือ มักจะเห็นปลาช่อนที่ตัวโตมากบางคราวก็เห็นว่ามันว่ายไปดิ้นทุรนทุรายไป บางก็เจอตัวที่ตายแล้วลอยกระเพื่อมอยู่เคยมีคนลองจับมาดูแล้วก็ให้ประหลาดใจ ที่ปลาเหล่านั้นมีด้ายเย็บปากสนิทปลามันถูกใครเป็นคนเย็บปากไว้ แน่ละมันกินอะไรไม่ได้และทรมานที่สุดที่ยังไม่ตายก็เที่ยวว่ายเอาปากทิ่มโน่นทิ่มนี่ไปด้วย บ้างก็ว่ายวนจนหมดแรงที่สำคัญบางตัวว่ายเข้าไปหาคนที่กำลังนั่งตกปลาบ้างทอดแหปลาบ้าง ให้ออกแปลกใจไปตามๆกันทุกคนเห็นแล้วก็ให้เกิดสังเวช ปลาบางตัวช่วยตักได้ที่เย็บปากมันออกทันแล้วก็ปล่อยมันเลย แต่ก็มีอีกไม่น้อยในหลายปีมานี้ที่ต้องตายในลักษณะนี้เพราะปากมันกินอะไรไม่ได้ ใครมาทำมันอย่างนี้วะเนี่ย เออทำเรื่อง ไปทรมานทรกรรมเย็บปากมันแบบนี้กินอะไรก็กินไม่ได้
เสร็จแล้ว
หายใจบนน้ำของคนทำที่ทำอย่างนี้ว่าทำทำไม
ตัวนี้ผ่อนคลาย
สองวันต่อมาก็มีชายร่วมก๊วนคนหนึ่งมาที่บ้านของอาจารย์เทิม เข้าไปหาแล้วก็ถาม อาจารย์ อาจารย์ให้คนไปเรียกผมทำไมล่ะครับหรือว่ามีงานมาให้ทำอีก เออใช่ มีเท่าแก่ใหญ่เขาให้คนมาหาให้ช่วยทำพิธีให้ ศาลจะตัดสินมะรืนเนี่ย เป็นความกันเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะเนี่ย เขาว่ามากซะด้วยสิ เขาบอกงานที่จะให้ห้าหมื่นเชียวว้าวมากโขอยู่นะอาจารย์ แล้วอาจารย์รับทำให้เขาหรือเปล่าอ่ะฮะ รับสิวะ ตั้งห้าหมื่น เคยจะได้พันครึ่งพัน คราวนี้ไม่เอาก็โง่แล้ว เออ
ตอนนี้ก็สักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ อาจารย์จะได้ลงคาถา ไว้ในตัวยันอีกทีนะครับ เพื่อที่จะให้ยันนี้ มีความเข้มขลัง หลังจากที่สักเสร็จนะครับ
อ่ะโชคดีจ้ะ
ครับ เสร็จแล้วครับหลังจากที่อาจารย์ได้ ใส่คาถาไปแล้วก็พรมน้ำมนต์ไปก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ